เรามาต่อกันที่แท็บที่สองที่ชื่อว่า RESEARCH นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีปุ่มคำสั่งบางตัวที่มันถูกเรียกใช้ในแท็บ Adjust Image เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ที่ค่าตั้งต้นที่เขาให้มาเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยตัว brightness นะครับ ซึ่งอธิบายไปแล้วนะ brightness ทำงานยังไงนะครับ contrast ก็อธิบายไปแล้วว่าทำงานยังไงนะครับ อ่ะ มาที่ตรงตัว zoom ครับ เป็นการก็ชื่อเขาบอกแล้วเป็นการซูมภาพนะครับนะอย่างอันนี้มันเล็กเนาะเราก็สามารถซูมเข้าไปได้นะครับ ถ้าเรากดนะครับหนึ่งครั้งมันจะค่อยๆซูมนะครับ ค่อยๆซูมไปทีละเป็นขั้นเป็นตอนของเขาเป็นทีละ step นะฮะแต่ถ้าเราต้องการจะซูมแบบต่อเนื่องเลยเราคลิกค้างได้เลยครับอ่าเนี่ยครับก็จะซูมได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วเราค่อยมาปรับไอ้เจ้ากรอบสีเขียวหรือตัว crop เนี่ยนะให้มันสอดคล้องกับขนาดพื้นที่ที่ถูกซูมขึ้นมานะฮะเราก็จะเห็นว่ามันชัดขึ้นนะครับ ตรงที่ magnifier เนี่ยจะชัดขึ้นนะครับอันนี้คือหน้าที่ของการซูมมา zoom in zoom out นะครับ หรือจะใช้ตัว เอ แซด ก็คือตัว auto zoom นะครับลองดูก็ได้ครับ auto zoom ปึ๊บนะอืมมันก็จะขยายมากขึ้นตามพื้นที่ที่มีให้เราใช้งานตรงนี้นะครับตรงนี้มันมันมันใหญ่ไปนะ เพราะว่าขนาดกระดาษเอกสารเนี่ยมันมันยาวเนาะผมซูมเอาดีกว่านะซูมเอาอ่ะนะครับแล้วก็ปรับนะครับอ่านี่คือหน้าที่ของของเจ้าปุ่มซูมนะฮะ ถัดมาอ่า contrast ผ่านนะครับ เพราะว่าอธิบายไปแล้ว โฟกัสครับ การทำโฟกัสตัวเอกสารนะฮะ บวกลบนะครับก็คือถ้าเรากดบวกเนี่ยมันก็จะทำการโฟกัส ค่อยๆ focus in เข้า focus in เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนลบก็คือ focus out นะครับ ก็ต้องใช้สายตาเรานะครับ ทีนี้เราต้องใช้สายตาเราละ ถ้าเกิดเราปรับเป็น manual แบบแบบ manual นะ ลองลองกดนะครับกดค้างก็จะค่อยๆโฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ กดค้างโฟกัสไปเรื่อยจนเนี่ยมัน out of focus แล้วนะครับเรากดลบนะครับ กดลบค้างไว้แล้วเราค่อยๆดูว่ามันชัดไหมนะครับ ชัดไม่ชัดเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวเอกสารเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเอกสารของเขาเนี่ยต้นฉบับมีความคมชัดอยู่แล้ว มันก็จะอ่านได้ชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าเอกสารผ่านการปริ้นแล้วก็สำเนามาก่อนที่จะถูกนำมาสแกนลง microfilm นะฮะ มันก็จะมีปัญหาความเบลอเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของตัวเอกสารเป็นหลักนะฮะ ต่อให้เราโฟกัสยังไงมันก็อาจจะโฟกัสไม่ติดนะ <laughs> ไม่คมชัดเท่าที่ควรนะครับ อยู่ที่คุณภาพของเอกสารด้วยนะครับ อ่า อันนี้คร่าวๆนะ ก็คือหน้าที่ของปุ่มโฟกัสก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองลอง auto focus ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองทำ auto focus คือตัว เอ เอฟ ตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องกำลังประมวลผลอยู่นะ กำลังคำนวณอยู่ว่า มันจะ ขนาดไหนนะ มันถึงจะโฟกัสติดหรือไม่ติดนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้คือคำนวณไม่ได้แหละนะครับ เนี่ย ภาพรวมของเอกสารมันอาจจะเบลอมากนะครับ นี้เราจำเป็นต้องใช้ manual focus เข้ามาช่วยนะ อันนี้มัน out of focus ไปแล้วนะครับ เราก็กดบวก อ่ะ ตัวทีครับ ขยับใหม่ กดลบครับ ไปคนละทางเมื่อกี้ จน ตรงหน้าต่าง magnifier เนี่ย เรามองว่า ชัดที่สุดแล้วนะ เท่าที่เอกสารมันเอื้อเรานะ ลองดูครับ อ่า อันนี้ออกแล้ว หลุดแล้ว โฟกัสใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้กรอบสีเขียวเป็นเงื่อนไขดูนะ กรอบสีเขียวเป็นเงื่อนไขดู ลอง auto focus อ่ะ ดีขึ้นครับ เห็นไหมครับ ดีขึ้นกว่าที่ผมใช้กรอบสีเขียวเนี่ย ตีกรอบทั้งหมดของเอกสารนะฮะ อืม ก็ครับ อย่างที่ได้เคยแจ้งไว้ บ่อยๆครั้งว่าความคมชัดโดยรวมของเอกสารเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีความเบลอมากเนี่ยกลายว่าถ้าเกิดเราใช้ auto focus ทั้งเอกสารมันก็จะทำให้มีความผิดเพี้ยนเกิดขึ้นได้นะ แต่ถ้าเรา จำกัดนะครับ จำกัดพื้นที่ที่เราจะทำ auto focus เนี่ย ที่คิดว่าพื้นที่ตรงไหนมันเป็นพื้นที่ที่สำคัญหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความคมชัดที่สุดเนี่ยเราก็ปรับกรอบสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็กด เอ เอฟ จากนั้นเราค่อยลากเจ้าพื้นที่สีเขียวเนี่ย ตัว crop เนี่ยให้มันครอบคลุม เอกสารนะครับ เพราะพื้นที่สีเขียวจะเป็นอ่ะกรอบสีเขียวเนี่ยจะเป็นการบอกตัวซอฟต์แวร์ว่า เป็นสิ่งที่ฉันจะเซฟมันออกไปนะครับ เป็นสิ่งที่เราสนใจเอกสารนะฮะอ่านี่คือหน้าที่ของโฟกัสนะครับผม ถัดมานะครับ Manual Straighten นะครับ การปรับ ภาพเนี่ยให้มันมีความ ตรงหรือหรือว่าลดความเอียงให้มากที่สุดนะครับ manual นะครับ ก็คือการปรับแบบมือ อันนี้เห็นว่าภาพมันก็ตรงแล้วนะครับ อันนี้ตรงแล้วไม่ต้องไปปรับมันนะ เดี๋ยวผมลองเลื่อน ลองเลื่อน ฟิล์มดูนะครับ ไปที่เอกสารฉบับอื่น นี่จะสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเราอยู่หน้า แท็บนี้นะ มันจะไม่มี ปุ่ม previous กับ next เราต้อง นะครับสลับไปมาแบบนี้นะครับ มันจึงเป็นที่มาว่าเราควรจะ customize อะไรที่เราใช้บ่อยๆนะให้มันอยู่แท็บใดแท็บหนึ่งมันจะสะดวกกว่านะฮะ อ่า เดี๋ยวผมลอง next ครับ มีอันไหนที่ เอียงไหม นี่เอียงครับอ่าอันนี้เอียงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเราปรับนะครับ ก็เคยแจ้งไว้แล้วว่าถ้าเราปรับ ตัวนี้นะมันจะกระทบทั้งฟิล์มนะครับ ถ้าเราต้องการจะทำให้ตัวนี้มันตรงเนี่ย ตัวที่มันตรงแล้วมันจะเอียง <laughs> ก็ ก็ต้องดูครับว่ามันจำเป็นหรือเปล่า ถ้ามันจำเป็นเราก็ เราก็เซฟแบบนี้ออกไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำตรงนี้ให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะปรับให้มัน ตัวนี้มันมันยกขึ้นนะ ก็บวก นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ประมาณนี้ครับ ได้แล้ว ตรงแล้ว แต่กลายเป็นว่า ตัวอื่นเอียงนะครับ อืม ถ้าเราต้องไป อ่า เอกสารอื่นนะครับ อืม เอียงเยอะเลย เอียงหมดเลยนะทีนี้ เราก็กลับไปค่าเดิมครับ กลับ เมื่อกี้ปรับไปห้า สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ นะครับ ลองดูตัวอื่นสิ ก็ไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแบบเมนวลนะครับ แบบเมนวล ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะ นะครับ ครับ ถัดมานะครับจะเป็นปุ่ม Film Type ครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกครับว่าฟิล์มที่เราทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นชนิดอะไรนะครับ เป็น Negative ไหม Positive ไหม หรือว่า Micro Opaque ไหมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราคลิกนะครับ ตอนนี้เราเป็น Negative อยู่นะครับ ตอนนี้เราเป็น Negative อยู่เพราะเราเลือกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะทำงานกับ Negative นะครับ ถ้าเรา พอผมคลิกไปปุ๊บมันจะสลับเป็น Positive อันนี้คือ Positive นะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งจะเป็น Micro Opaque นะฮะ อันนี้ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่ะ กลับมาเป็น Negative ใหม่นะครับ ก็ไม่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ในการทำงานในการสแกน ระหว่างเราสแกนฟิล์มเนาะ นะครับ เพราะว่าเราเลือกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะทำงานเป็น เอ่อ positive ไหมหรือเป็น negative ไหมตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ที่เราเลือกเจ้า สิบหก มิล roll film นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับตัว line straighten นะครับ นะจาก manual ที่ค่อยขยับทีละ step step เราสามารถใช้ line นะครับ กำหนดเส้นในเอกสารเนี่ยเพื่อทำให้เอกสารมันตั้งตรงนะครับ เอกสารมัน ไม่เอียงอะฮะ เดี๋ยวผมหาเอกสารเอียงก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เอียง เอียง เอียงหน่อยนึง นะครับ ถ้าอยากจะให้มัน อึ๊บ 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 นะครับ ให้มัน ให้มันตรงเนี่ยครับ เราสามารถคลิกที่ตัวนี้นะ แล้วก็ กำหนดจุดแรกครับ กำหนดจุดแรก ปึ๊บ แล้วก็กำหนดจุดที่สองนะ ปึ๊บ อ่า มันก็ขยับให้นะครับ ก็จะเร็วกว่า manual ตัว manual ตัวนี้นะครับ straighten manual ตัวนี้ แต่อย่างที่ได้ อ่า เคย แจ้งไปแล้วนะครับ ปรับตัวนี้ปุ๊บ มันไปทั้งหมดเลยครับ ไปทั้งฟิล์มเลยนะ อืม ถัดมาครับตัว Film Orientation ครับ จะเป็นการ หมุนนะ หมุนฟิล์มนะครับ เมื่อ เมื่อสักครู่ตอนแรกๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าฟิล์มตัวนี้ตอนแรกมันกลับหัวใช่ไหมครับ แล้วเราก็หมุนมาทีละ เก้าสิบ เก้าสิบ นะ ด้วย ด้วย อ่า ปุ่มนี้นะครับ ด้วยปุ่มนี้ ตอนแรกเลยเนี่ย ฟิล์มมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ฟิล์มมันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็หมุนด้วย เก้าสิบ องศาได้นะครับ อ่า หรือ เอ่อ ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา เราทำงานกับ microfilm เนี่ย มันอาจจะถูกสแกนมาในแนว แนวนอนแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้ง เอ สี่ นะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ บางทีฟิล์มที่เราทำงานนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นสแกนมาลักษณะแบบนี้นะครับ อืม เป็นอาจจะเป็น เอ สี่ แนวนี้นะครับ หรือ rotate rotate อ่ะ หรือจะเป็นแนวนี้มาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมาแนวนี้เนี่ย แล้วเราต้องการทำงานนะครับ ทำงานกับฟิล์มเนี่ย ในแนว นี้เราก็จะมาหมุน ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ในการหมุน ให้มันตรงกับงานที่เรากำลังทำอยู่เนาะ ไม่ต้องเอียงคอไปเอียงคอมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการช่วย ปรับนะครับ ถัดมานะครับ ตัวคำสั่ง Auto Straighten ก็จะทำให้เอกสารเนี่ย มันมีความ ตั้งตรงได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือก Auto นะ อ่า เนี่ยครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ โปรแกรมเขาก็จะคำนวณให้นะครับ นะ ลองเลื่อนไปไกล อ่า อันนี้ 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 อ่า อันนี้ครับ เดี๋ยวลอง เนี่ยครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ อืม หรือตัวถัดไปล่ะ ตัวนี้เอียงเยอะเลย เอียงเยอะมาก ก็ ตีกรอบสีเขียวให้ครอบคลุมก่อนนะครับ แล้วก็เลือกออโต้นะครับ อืม ก็จะเร็วขึ้นนะฮะ นะแต่ก็จะจะกระทบกับเอกสารตัวอื่นนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปทีละอันนะเวลา เวลาเรา export นะ ถัดมาครับ ปุ่ม Auto Crop นะครับ ตัวนี้จะช่วยในการ crop เอกสารให้เท่ากับต้นฉบับนะครับ ที่ตัวโปรแกรมคำนวณมานะ นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดผมเซฟออกไปเลยเนี่ย ตัวกรอบสีดำตรงนี้พื้นที่สีดำมันจะออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการ crop เนี่ย ก็คือเจ้ากรอบสีเขียวเป็นตัวบอกว่า ต้องการข้อมูล ภายในกรอบสีเขียวนั้นออกไป ซึ่งตอนนี้ถ้าเซฟออกไปมันจะมีสีดำออกไปด้วย ดังนั้นถ้าเลือกใช้ Auto Crop ปุ๊บนะครับ มันจะคำนวณพยายามคำนวณพื้นที่ออกมาให้ แต่ตอนนี้ มันกลายว่ามันไปมองข้างบนนะ นะครับ ก็ มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ Auto Crop มันก็ไม่ควรมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ มันจะคำนวณผิดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้าไปผิด สิ่งที่จะทำได้คือผมต้องซูมครับ ต้องซูมเอกสารตรงนี้ให้มัน เต็มจอมากที่สุดนะ ก็คือวิธีการก็คือซูมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน อ่า อย่างเงี้ยครับ ไม่ให้มันเห็นข้างบนนะ จากนั้น ผมก็ตีกรอบ แล้วก็เลือก Auto Crop ใหม่ นี่ก็จะเป๊ะเลยนะครับ crop ได้เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเวลาเรา export ไปนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลไม่ติดขอบดำออกไปนะ เพราะเราเลือก Auto Crop เรียบร้อยแล้วนะ แต่ประเด็นสำคัญคือต้องไม่มีไอ้ไอ้สีขาวเมื่อเมื่อสักครู่นี้เยอะๆนะครับ ต้องมีพื้นที่สีดำ เพียงพอให้เขาคำนวณได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น back background นะ พื้นที่ตรงนี้คือตัวเอกสารนะ นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของ Auto Crop นะครับ Mirror นะครับ ก็เป็นการเหมือนเป็นการ flip เอกสารนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ จะใช้ก็ต่อเมื่อเนื้อเอกสารในฟิล์มเนี่ยมาถูก Mirror มาตอนแรก แล้วก็มาปกมาปรับ Mirror ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถสแกนงานได้นะครับ อันนี้คือเป็น microfilm ที่มันมันถูกสแกนมา ด้วย การวางระนาบที่ถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ นี่คือหน้าที่ของ Mirror นะครับ ปุ่มถัดมาปุ่มสุดท้ายในแท็บของ RESEARCH คือ Auto Adjust นะครับ หรือในวิดีโอของเจ้าของ Product เนี่ยเขาเขาเรียกว่า Magic Button นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองลองกดดูนะครับ ก็ ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งที่โปรแกรมมันคำนวณมาว่ามันควรจะใส่ค่าอะไรมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Brightness Contrast Auto Crop แล้วก็ตัว Auto Straighten นะครับ มันทำมาให้ แต่เห็นเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเห็นว่ามัน ในรูปภาพเนี่ยมันเอกสารค่อนข้างจางนะครับ แล้วก็ ส่วนโฟกัสเนี่ยเราค่อยปรับอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมปรับตัว contrast ดูนะ อันนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับ ลอง auto focus ดูนะ อ่า อ่าอันนี้ดีครับ อันนี้ชัดขึ้นนะ เห็นว่ามันชัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสว่างมากไปนะครับ ผมก็ลด brightness ลงนะครับ ให้เหลือสัก สี่สิบ ข้อมูลที่มัน wash out ไปเนี่ย มันก็จะกลับมานะครับ อืม อันนี้ก็คือหน้าที่ของ auto adjustment นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ต้อง มาพิจารณาก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เขาคำนวณออกมาให้เนี่ย ภาพสุดท้ายมันโอเคสำหรับการเอาไปใช้งานหรือเปล่า ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็เราค่อยๆมาปรับทีละส่วนครับ ปรับ brightness ปรับ contrast หรือว่า auto focus ดูนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์แบบนี้ใช้งานได้นะครับ ครับก็จบในส่วนของ ปุ่มคำสั่งที่อยู่ในแท็บของ RESEARCH ที่ เป็นค่าตั้งต้นในการเลือก microfilm ชนิด สิบหก มิลแบบโรลนะครับ